คุณแม่ตั้งครรภ์และคุณแม่ให้นมลูกรับประทานคอลลาเจนได้ไหม อย่างแรกเลยเรามาทำความเข้าใจคำว่าคอลลาเจนกันก่อน คอลลาเจนก็คือโปรตีนอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อคุณแม่รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย ร่างกายของเรานะคะ ก็จะมีการย่อยสลายแปรเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโน แล้วก็ทำให้ร่างกายเรานำไปใช้ส่วนต่างๆ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ หรือว่าบำรุงร่างกายนะ นี่คือคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งคอลลาเจนนะคะไม่ได้แตกต่างจากการรับประทานโปรตีนชนิดอื่นๆ ที่มาจากธรรมชาติทั่วๆไปเลย เพราะฉะนั้นวิตามินหรือว่าคอลลาเจนถ้าได้รับจากอาหารจากธรรมชาติเนี่ยไม่ได้มีผลอันตรายใดๆต่อแม่ตั้งครรภ์หรือว่าแม่ให้นมลูก คุณแม่เนี่ยค่ะสามารถรับประทานได้เลยนะคะสำหรับคอลลาเจนที่มีอยู่ตามธรรมชาติ แต่หากเป็นคอลลาเจนหรือว่าวิตามินนะคะที่สังเคราะห์ที่อยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ก็อาจจะเติมสารต่างๆลงไป เช่นสารกันเสียนะคะ หรือว่าสีสังเคราะห์ หรือว่าแต่งกลิ่นต่างๆลงไป หากคุณแม่รับประทานเป็นประจำ รับประทานต่อเนื่องนะ สารที่มีการแต่งลงไปหรือว่าสีหรือว่ากลิ่นต่างๆที่มีการแต่งลงไปเนี่ย ก็อาจจะส่งผลต่อทารกในครรภ์ อาจจะส่งผลต่อทารกที่ดูดนมแม่อยู่นั่นเองนั่นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณแม่จะรับประทานคอลลาเจนนะคะ แนะนำว่าให้รับประทานจากธรรมชาติจะดีกว่าจากอาหาร คอลลาเจนก็คือโปรตีน รับประทานจากพวกเนื้อ นม ไข่ หรือถั่วต่างๆ หรือโปรตีนจากพืชก็ได้นะคะ ก็ได้รับคอลลาเจนเหมือนกันนะ หรือถ้าต้องการวิตามินก็รับประทานพวกผักผลไม้ให้เยอะ ยิ่งถ้าเป็นผักผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ย ประโยชน์ก็จะยิ่งเยอะ เพราะลดการแปรรูปนะ สารอาหารก็จะได้เต็มที่ ถ้าแปรรูปก็อาจจะมีสารแต่งกลิ่นอะไรตรงไปเพิ่มเติมไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้น สรุปเลยนะคะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่ที่ให้นมลูก หากต้องการรับประทานคอลลาเจน แนะนำว่าให้จากธรรมชาติจะดีกว่า เพราะถ้าเป็นคอลลาเจนแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ ไม่ยังไม่แนะนำนะ เพราะอาจจะส่งผลจากพวกแต่งกลิ่นนะ หรือว่าใส่สารกันเสีย หรือว่าสีสังเคราะห์เนี่ยค่ะ จะได้ผลเสียจากตรงนี้มากกว่า ถ้ารับประทานควรที่จะรับประทานจากธรรมชาติจะดีกว่า ไม่จำเป็นเลยนะคะ ถ้าหากคุณแม่รับประทานอาหารได้ครบห้าหมู่ เน้นกลุ่มเรื่องของโปรตีน เน้นกลุ่มผักผลไม้เนี่ย วิตามินหรือว่าคอลลาเจนคุณแม่ก็ได้เพียงพอจากสิ่งนั้นแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยง รับประทานวิตามินหรือว่าคอลลาเจนที่เป็นในผลิตภัณฑ์ของแปรรูป หรือว่าผลิตภัณฑ์ของพวกเสริมอาหารนะ เพราะโอกาสที่คุณแม่ตั้งครรภ์และทารกในครรภ์จะได้รับอันตรายได้นั่นเองค่ะ